สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2568 พา FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนท่านผู้ชมนะครับ ขับมากับฝนตกรินอยู่ แต่ว่าตกบ่แฮงท่านผู้ชมมื้อนี้ บรรยากาศไม่ร้อนนะครับผม พาเดินทางมาหาท่านมหานะครับผม ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ งวดวันที่ 1 เมษายน 2568 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 653 63 ตรงๆ นะครับ เลขหางประทัดที่ไปจุดอยู่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชมนะครับ ท่านมหาให้มาแล้วนะครับ ให้มาแล้วต่องวดนะครับ มื้อนี้นะครับผมจะพามารับชมครับ ปู่ที่กาฬสินธุ์พี่น้อง วัดที่ท่านมหานะครับ เอาประทัดไปจุดท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปฟังนำกันนะครับ ว่าปู่เพิ่นให้มาหรือยังนะครับ เพื่อได้โชคอีกพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วได้โชคจากหางประทัด 3 ตัวนะครับ 653 แล้วก็ 63 เอานะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันนะครับผม ครับ กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ สาธุ เจริญพรไอ้บ่าว
ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เดินทางมาหาท่านมหาอีกแล้วพี่น้องเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน
รอบสอง บรรยากาศดีมื้อนี้ บ่เอา บ่ร้อน บ่เอา
ท่านมหาก็เพิ่งกลับมากับปู่ ติดกิจนิมนต์มาครับผม
ครับ มื้อนี้ติดกิจนิมนต์ทางพุ้นละ ทางไกล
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 เอา งวดที่ผ่านมาให้ FC เพิ่นได้เบิ่งอีกรอบท่านผู้ชม นี่ครับ 653 63 นะครับ
สามตัวแตก
นะครับ สามตัวแตกนะครับ ถ้าเฮาสลับกลับไปกลับมากะเข้าสามตัวตรงๆท่านผู้ชม ถ้าผู้ใดสลับ 653 563 นะครับท่านผู้ชมนะครับ สองตัวก็ 63 บ่าวเฒ่าเขียนให้ 63 ตรงๆ ท่านมหาให้ต่องวดแล้วท่านผู้ชม ไอ้ความฝันท่านมหานะครับ ที่ให้ต่องวดอ่ะ
ใช่ครับ แม่น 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 แม่นแล้ว
แต่ว่ามามื้อนี้จะมาฟังว่าปู่จากกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ วัดที่ท่านมหาเอาประทัดไปจุดงานบวงสรวงงวดที่แล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่น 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 ถูกต้อง
จะมาถามท่านมหาว่าปู่เพิ่นให้มาหรือยัง จังไดครับท่านมหา
มื้อนี้ก็น่าสิได้รับข่าวดีอยู่นะ
แม่นบ่ครับผม
แม่นครับ น่าสิได้รับข่าวดีอยู่
โอ้ สาธุ
รอบที่แล้วโทรไปเพิ่นติดกิจนิมนต์ เพิ่นบ่รับสาย
ครับ
โทรดูตัวดูก็ย้านเพิ่นรำคาญก็เลยเว้นไปก่อน
ครับ
มื้อนี้ก็โทรหาเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่น
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ติดกิจนิมนต์อยู่
ครับผม
ติดกิจนิมนต์อยู่ แต่ว่าเพิ่นก็รับได้อยู่มื้อนี้ ก็ได้ถือโอกาส <coughs> ได้คุยกับเพิ่นอยู่ เรื่องเลขมงคลนี่ล่ะ
ครับผม
เลขมงคลงวดสิมาฮอดนี่ล่ะ
วันที่ 1 เมษายน 2568
แม่น งวดต้อนรับปีใหม่ไทยเฮานี่ล่ะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็ให้มาอยู่
ครับ
ครับ เพิ่นให้มาอยู่ เพิ่นให้มาทั้งหมดนั่นละ ทั้งสองตัวสามตัวนั่นละ
โอ้
สองตัวสามตัว
เอาท่านผู้ชมเป็นจังบุญเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้หาได้โชคนำเพิ่นอีกนะครับ งวดที่แล้วก็ถือว่าเลขหางประทัดของท่านมหานี่ก็ โอ้ แม่นคักนะครับ ถ้าผู้ใดมักของท่านมหานะครับ ท่านมหาให้แล้วเป็นความฝันท่านผู้ชมงวดนี้ เดี๋ยวจังเบิ่งนำกันนะครับ มาฟังเลขปู่ที่ให้มาจากกาฬสินธุ์ก่อนนะครับผม เพิ่นว่าจังไดครับ
เอาเลยเนาะ
ครับ
เอาเลย เลขอันมงคลจากภูหลวงเนาะ จาก
ครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
ข่าวดีจากกาฬสินธุ์
ข่าวดีจากกาฬสินธุ์ เอฟซีก็รอ บ่าวเฒ่าก็รอท่านผู้ชม
เอฟซีก็รอไอ้บ่าว เออ เอา
ครับ
อันสมใจหมายอยู่ดอกมื้อนี้
จังมาครับ
โทรไปถามเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นก็ติดกิจนิมนต์ เพราะว่าเพิ่น ผมเทศน์งานพระเวสอยู่เด้ อาจารย์ ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยถือโอกาสว่าอัน ห้วยได้ละบ่ตัวดี เออ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า เออ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ว่าซั่น ได้มาแล้ว อันได้ตัวดีก็อันบอกท่านมหาแหน่
ครับ
เพิ่นก็บอกมา 963 เอ้ย 964
964
964
ครับ
964
ครับ กับ 72
กับ 72
กับ 72 964 กับ 72
964 กับ 72
ครับ แต่ว่าบ่ได้ถามรายละเอียดเด้ว่าเราได้มาจังใด
ครับ
ค่ะ
เออ มีแต่ว่าถามเลย เราก็ยาก เราบ่มีเวลาคุยนำเฮาเพราะว่านั่นนะเพราะว่าโทรไปมันก็เสียงกล่อง
จ้ะ
คือโคมอยู่ คุยกันก็บ่รู้เรื่อง ครับ
สองตัวกับเอฟซีตัดเอานะครับท่านมหาเนาะ
ให้ตัดเอาครับ แม่น
ครับ 964 เฮาตัดกับ 96 64 94 ท่านผู้ชม
แต่ว่ามื้อนี้ก็อันตัว 72 ก็ใกล้เคียงกับ อันหลังจากที่กิจนิมนต์แล้วนี่ก็ไปอันวังนาคีสองก็ไปจุดธูปอยู่พระธาตุเจดีย์เก่าก็ได้
ครับ
ได้ 623
623
ค่ะ
ใกล้ๆ บ่เพิ่นบ่พื้นซื่อดอก ใกล้เคียงเอาเลขเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เอาตัวนั้นล่ะ ใกล้เคียงอยู่
เอานะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยว
รับพิจารณา
ของท่านมหาที่เลขฝันท่านมหากะ 183
183
ฝันว่าเกี่ยว ว่าได้
ขับรถ
ขับรถปู่
ขับรถปู่วัดป่า
ปู่วัดป่าท่านผู้ชม ท่านมหาว่าฝันได้ขับรถตู้ปู่วัดป่า ขับพันถอยหลัง
เบรกบ่อยู่
ขับถอยหลังพันไปเฉี่ยวไปขูด ขูดกับเสา ขูดบ่ได้ชนดอก ท่านมหาว่าขูดกับเสา นะครับที่ท่านมหาให้ต่องวดนะครับ ทะเบียน 3319 ท่านมหาก็เลยถอย ก็เลยถอย 9 เป็น 8
แม่น
แต่ท่านมหาเพิ่นมัก 183 ท่านผู้ชมนี่ นะครับ
ครับ รับพิจารณาซอยกัน
ให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งนำอันนี้ของท่านมหาท่านผู้ชม
ครับ ครับ
อันนี้ก็ของปู่นะครับ ปู่จากกาฬสินธุ์นะครับ เพิ่นอยู่วัดภูหยังกะท่านมหา
วัด เอาเป็นวัดภูดีกว่าเนาะ
เพิ่นอยู่วัดภู
เพราะว่าบ่เอ่ยชื่อวัด
บ่ชื่อ
ครับ ครับ
ทางกาฬสินธุ์ท่านผู้ชม
เพิ่นอยู่เทิงภูพุ้นล่ะ เพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นอยู่สันโดษ เพิ่นอยู่ผู้เดียวอยู่เทิงภูพุ้นล่ะ
ครับ เพิ่นให้มา 964
964
กับ 72
กับ 72 เอามีเท่าใดเมี้ยนโลดว่าซั่น ห้วย จังซั่นบ่อาจารย์ เอาเลย เอาเลย เอาเลยว่าซั่น
บ่าวเฒ่าบ่ตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ตัดเด้อครับ พิจารณา
ผู้ใดมัก 96 94 64 ตัดเอา นะครับ แล้วก็เพิ่นให้มาแค่นี้ หางเดียวแม่นบ่ครับท่านมหา
แม่นครับ แม่น
กับ 72 ท่านผู้ชม อันนี้เลขท่านมหาฝันนะ ฝันว่าได้ขับรถตู้วัดป่าท่านผู้ชม ปู่วัดป่าซาพุ้นละท่านผู้ชม ทะเบียนรถตู้ปู่ 3319 ขับผันถอยหลัง ท่านมหาว่าผันไปขูดกับเสา
ขับไปขูดกับเสา
ท่านมหามัก 183
ผมก็เลย อันนี้ละให้บ่าวพิจารณาตัวนี้ละให้
ท่านมหาเพิ่นมัก 183 ท่านผู้ชม แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เลยตัด 319 ให้นะครับ แต่ว่าชุดที่ท่านมหามักก็คือ 183 นะครับ 8318
แม่น
ตัวมักมันมาครับท่านมหา
ตัวมัก
ครับผม เอาหาเป็นจังบุญหาได้โชคนะครับท่านผู้ชม
หาได้โชคต้อนรับปีใหม่
ครับ นะครับ เพราะว่าอันนี้
สงกรานต์
งวดที่แล้วนี่ครับ งวดที่แล้วนี่เลขหางประทัดนะครับ ท่านมหานะครับ เอาประทัดไปซอยงานเพิ่น งานบวงสรวง
แม่นครับ แม่น
ครับ 653 63 ตรงๆ 653 ถ้าเฮากลับไปกลับมาก็ได้สามตัวตรงๆ ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ที่ได้มาจากกาฬสินธุ์ท่านผู้ชมนะครับ หางประทัดที่จุดที่วัดภูที่กาฬสินธุ์ท่านผู้ชมนี่ครับ วัดปู่จากกาฬสินธุ์นี่แหละ งวดนี้ปู่ให้ท่านมหามาคือ 964 กับ 72 นะครับ ถ้าผู้ใดมักเลขฝันท่านมหากับชุดนี้นะครับ บ่หลายหรอกครับท่านผู้ชม 183 นะครับ ชุดเน้นเลย <laughs> ผู้ใดมัก 33 ก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย บ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดให้นะครับ ชุดนี้ท่านมหาว่าเป็นตัวรองบ่ท่านมหา
ตัวไหนครับ
เลขท้ายทะเบียนรถเนี่ย
เราเลขท้ายทะเบียนกันนั่นละ ขึ้นอยู่กับผู้เบิ่งนั่นแหละครับ
จะบ่มาตรงๆ บ่ ท่านมหา
โอ้ย คันตรงๆ ก็จังเลยครับ ตรงๆ ก็จังเลย <laughs> ให้มันจังโลดนา
เออ ให้มันจัง เอานะครับ ท่านมหาว่า เอานี่แหละ ชุดนี้ปู่ก็ว่า หาไว้เลย เอาไว้เด้อนะครับ ปู่จากทางกาฬสินธุ์วัดภูท่านผู้ชมนะ ปู่ว่าหาไว้โลด หาอยากได้โชค ผู้มักท่านผู้ชม ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังนะ ปู่ว่าหาได้โชค หาจัดไว้ หาหยิบไว้นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หามักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ บ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆ นี่แหละ เบิ่งไว้ก่อน จะแม่นของเพิ่นบ่ แม่นของปู่บ่นะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม มื้อนี้กะฝนตกนะครับ อากาศครึมๆ เนาะท่านมหาเนาะ
แม่นครับ มันอากาศดีเลย อยู่บ้านโยมแม่โทรมาว่าฝนตกแฮงเลยว่าซั่น
ตกแฮงบ่ครับผม
แฮง แต่ว่าทางมาแต่ทางบ้านดุงมันบ่ค่อยมีฝน เป็นเป็นหย่อมเป็นหย่อม
ครับ เอ้า คือกัน ผมก็มาเดินทางมาจากทางบ้านดุง เมื่อกี้ก็มาจากพุ้นแหละครับผม
บ่
มาจากทางอุดรมาทางบ้านดุงล่ะ ก็เลยว่าท่านมหาเพิ่นมาจังมาหรือยังน้อสะดอกนะครับผม โทรหาเพิ่นตั้งแต่เช้าๆ นะท่านผู้ชม
ครับ
ท่านมหาว่าติดกิจนิมนต์เด้อบ่าวเฒ่าเด้อ ก็เลยเอาพุ้นล่ะครับ ช่วงบ่ายๆ ท่านมหาเลยว่าช่วงบ่ายๆ นะ บ่าวเฒ่าก็ไปทางพุ้นล่ะครับ ทางบ้านดุง ทางอุดรพุ้นล่ะ ก็ตกอยู่เด้ ท่านมหา ทางพุ้นก็ได้ ตกอยู่ วังเปียกวังแห้ง
แม่นครับ แม่น แม่น มาเป็นล็อกเป็นล็อกเลยบ่ แต่ว่าก็บ่แห้งหรอก
นะครับ ทางใดทางใดตกแห้งบ่พี่น้อง แต่ว่าทางนี้
รายงาน
ทางอุดรทางนี้มันก็เป็นบางหม่อง
ค่ะ เป็นหย่อม
ๆ หย่อมๆ หย่อมๆ ค่ะ ที่เขาจะว่าเป็นหย่อม
บางแห้งก็แห้ง
ค่ะ บางรินก็ริน บางแห้งก็แห้ง
นั่นละ
ค่ะ
เอานะครับท่านผู้ชม ปู่เพิ่นก็ย้ำมา 964 กับ 72 นะพี่น้องเด้อ นะครับ ของปู่จากกาฬสินธุ์ ปู่วัดภูที่กาฬสินธุ์
ครับ
หาได้โชคนำปู่เพิ่นอีก แคปหน้าจออีกบ่พี่น้อง
ไอ้บ่าวสรุปเลยครับ
นะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ หาไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ หาผู้ใดมาความฝันท่านมหากัน 183 นะครับ ท่านมหาถอยรถไปขูดเสาก็เลยลดจาก 9 เป็น 8 นะครับ แต่ว่าถ้าเลขทะเบียนปู่แท้ๆ ก็ 3319 นะครับ บ่าวเฒ่าก็ตัด 319 ให้นำ หาผู้ใดมัก 19 31 39 ท่านผู้ชม แต่ว่าท่านมหาเน้นให้คือ 183 83 18 นะครับ ปู่วัดภูจากกาฬสินธุ์ 964 พี่น้อง หางเดียวตัดเอาครับ สองตัวนะครับ 72 นะครับผม แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณปู่จากกาฬสินธุ์นะครับ กราบขอบบุญขอบคุณท่านมหา ให้ได้โชคอีกนะท่านมหาเนาะ
ให้ได้โชคสู่ผู้สู่คนครับ
ครับ
โชคต้อนรับปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทยนะท่านมหา
แม่นครับ แม่น แม่น
สาธุครับ
ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวย
ครับผม พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ